เป็นถึงตัวท็อปไม่มีรถหรูนั่งรถเมล์ทำงาน เปิดชีวิตแซมมี่ เคาวเวลล์ เผยอักษรย่อปมรัก 6 ปี ที่ไม่มีใครรู้ ซุ่มคบพระเอกดังถึง 3 คนแซมมี่ เคาวเวลล์ เปิดใจในเรื่องข่าวคราวความรักที่ไม่ค่อยมีใครรู้ 15 ปีในวงการมีพระเอกมาจีบกี่คน แซมมี่ขอตั้งสติคิดก่อนตอบว่า 3 คน ก็เป็นคนที่หลายคนรู้จัก 3 คนที่มาจีบได้เป็นแฟนไหม มี 1 คน 6 ปี เอาจริงๆไม่ค่อยพูด 3 คนมาจีบคนละจังหวะไม่ได้มาพร้อมกัน จริงๆนอกจากนั้นก็มี พอพูดถึงหลายรุ่น อ๋อมีอีกคนหนึ่งนับเป็น 4 แล้ว คนที่ 4 มาแวบเดียวค่อนข้างชัดเจนว่าจีบ เราก็คุยเป็นมารยาท เป็นพี่เป็นน้องดีกว่า ทางนี้เคยซุ่มคบกับพระเอกนาน 6 ปี ก็ไม่มีใครรู้ ซึ่งตัวเขาจะมีคนรู้กันบ้างไหม ก็คงมีบ้าง พร้อมเผยอักษรย่อ ชื่อกอไก่ โดยเขาค่อนข้างน่าเอ็นดู และเป็นคนเรียบง่าย ออกแนวติสเลย ได้พูดคุยกันอยู่เรื่อยๆ ซึ่งทุกวันนี้ก็สามารถเจอพูดคุยกันได้ปกติ ตอนนี้โสด พออายุเท่านี้รู้สึกไลฟ์สไตล์สำคัญ การใช้ชีวิต การดำเนินชีวิตสำคัญมาก ต้องคล้ายกัน อยู่กันไปจนแก่เฒ่า ต้องเป็นเพื่อนกัน ไม่ต้องหวานโรแมนติกเหมือนตอนวัยรุ่น ช่วงคบพระเอก 6 ปีเป็นยังไง แซมมี่บอกว่าตอนนั้นเราคบกันแบบเด็กๆ ไม่เปิดเผยด้วย แต่ก็มีโดนจับได้แวบๆนะ มีโดนถ่ายรูปเขาติดไหม ใช่ๆ ความจริงไลฟ์สไตล์ได้ แต่ความที่เราเด็กเรายังสนุกกับการใช้ชีวิตของเราเองด้วย เป็นช่วงจังหวะด้วย ถ้าเราในวันนี้ไปเจอกับเขาตอนนั้นก็อาจจะอยู่กันได้ยาวก็ได้ แต่มันก็ผ่านมาแล้ว ไม่เสียดายเวลา ก็เป็นช่วงที่เรามีความสุข ท้ายที่สุดเราไม่ได้อยากมีความสุขในอนาคต เราอยากมีความสุขในปัจจุบัน มีความสุขในทุกวัน นางเอกสู้ชีวิต เคยมีรถที่ได้จากการประกวด แต่ไม่มีเงินค่าทางด่วน ต้องแคะกระปุกนับเหรียญบาท ไม่มีเงินที่จะจ่ายค่าทางด่วน เติมน้ำมัน ต้องประหยัดมากๆ ไม่ถึงกับยากจน แต่ก็ขรุขระ ฝืด เราเป็นหัวหน้าครอบครัวอยู่แล้ว ตั้งแต่เข้าวงการ มาถึงวันนี้ก็ภูมิใจกับตัวเอง ย้อนไปถ้าเราทำดีกว่านี้ พัฒนาเร็วกว่านี้ ของพวกนี้เราอาจจะทำให้มันเกิดขึ้นได้เร็วกว่านี้ แล้วเราอาจจะดูแลพ่อได้ดีกว่านี้ พอเขาไปแล้วเราได้พรีเซนเตอร์โน่นนี่นั่นมา มีรูปติดรถบัสรถไฟฟ้า แต่เขาไม่ทันได้เห็น